คุณศศิกานต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจิ๊บเป็นสื่อมวลชนเนอะคนจะเห็นแวบๆอยู่ในหลายๆรายการ MCOT บ้างอะไรบ้างทำอะไรต่อมีอะไรมาหลายอย่างต้องถือว่าคือถ้านับคุณรสนาคุณปรางรัชสิพลคุณจิ๊บต้องถือว่าเป็นน้องน้องคนเล็กสุดใน3คนนี้นะแต่จริงๆอายุอานามก็ Gen Y นะ ก็พึ่งได้แล้วล่ะทำไมถึงมาลงผู้ว่าครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เอาจริงๆเลยอยากให้อะไรอะไรในกรุงเทพมันดีขึ้นค่ะคุณวัฒนพงศ์ค่ะ
ครับ
เราเห็นแต่นโยบายสวยหรูแต่ไม่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมจริงๆสักที
โอ้
แล้วเราในฐานะประชาชนอย่างที่มาจากสายบริหารอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
เป็นผู้หญิ
อืม
งด้วย
อืม
ซึ่งมีทักษะของความใส่ใจการลงรายละเอียดสูง
โอ
ซึ่งการทำงานแบบลงรายละเอียดอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ผู้ว่าซึ่งเป็นผู้บริหารควรจะมีพอมีโอกาสก็เลยตัดสินใจลงค่ะ
้ ครับ อ่ะฮะ โอเคพูดถึงคำว่าใส่ใจโอ้คุณจิ๊บแหมนะนอกจากบริหารเป็นสื่อมวลชนแล้วทำงานสายบริหารมาทำอะไรหลายอย่างเดี๋ยวเราค่อยไล่ คำว่าใส่ใจไปชื่อกลุ่มซะด้วยกลุ่มใส่ใจเนี่ยแยกออกมาจากพรรคก้าวไกลถูกไหมแล้วผมเข้าใจว่าไปเชื่อมโยงอยู่กับรวมไทยยูไนเต็ดแล้วต้องถามว่าเอ๊ะคุณจิ๊บนี่มีพรรคการเมืองส่งไหมเพราะล่าสุดอะผมเห็นรวมใจยูไนเต็ดเนี่ยเขาเชียร์คุณชัชชาติอะมันยังไงฮะ
จริงๆจริงๆเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับรวมไทยยูไนเต็ดแล้วค่ะคือเคย้ทำ
โอ ยังไงฮะฮะ
ต้องบอกก่อนว่าหัวหน้ากลุ่มใส่ใจคือคุณวินสุธีรชัยค่ะซึ่งเป็นสสตอนนั้นเป็นสสอยู่พรรคก้าวไกล
อ่า ครับ
ก็ลาออกมาแล้วก็มาทำการเมืองเองค่ะ
อืม อืมอืม
จิ๊บทำเบื้องหลังอยู่แป๊บนึงค่ะแล้วก็มาอยู่ร่วมกับกลุ่มใส่ใจซึ่งเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้โกรธกันนะคะคุณวัฒนชัยคือ
ฮะ
ยังคุยด้วยกันดีๆเพียงแต่ว่าเรา
อืมอืมอืม
ทำงานแยกกันสบายใจกว่าพูดอย่างนี้
อ่าโอเคหมายถึงว่าแยกกันกับก้าวไกลด้วยแล้วก็ไม่ได้รวมเป็นรวมไทยยูไนเต็ดด้วยถูกไหมเป็นกลุ่มใส่ใจแยกต่างหากออกมา
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
อ่าโอเคคือมันยังไม่ถึงเวลาจะเลือกตั้งใหญ่อะเนาะดังนั้นมันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่อมีอะไรสบายใจกว่าอย่างที่ว่าทีนี้กลุ่มใส่ใจก็มาเคลื่อนไหวโดยที่สนับสนุนคุณศศิกานต์ลงผู้ว่าถูกไหมก็มีคุณวินอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยถูกไหมคุณวินแกเป็นนักธุรกิจใหญ่ทำเหล็กอะนะอย่างที่ผมเคยพูดถึงด้วยก็จับตาดูอยู่เพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่เนาะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้านบริหารเหมือนคุณศศิกานต์อย่างเงี้ยเนาะเอาล่ะทีนี้มาถึงนโยบาย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มองอะไรเป็น pain point ของกทมอะไรเป็นจุดที่เราอยากจะเข้ามาแก้
จริงๆอยากเข้ามาแก้ก่อนเลยเรื่องความปลอดภัยค่ะ
อือฮึ
ถ้าเราดูนะคะความปลอดภัยมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดเลยของความต้องการของมนุษย์แต่ว่าคนในกรุงเทพมหานครเนี่ยยังต้องหวาดระแวงมาตลอดไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินการละเมิดทางเพศ
อือฮึ อืม ครับ
คือ เราอยู่ด้วยความผวาค่ะคุณวาสนพงศ์
อือฮึอืมอืม
ถ้าลองไปดูตามสื่อต่างๆเราจะเห็นว่าในทุกวันเลยเราจะมีข่าวความไม่ปลอดภัยข่าวขโมยขโจรข่าว
อืมอืมอืม อืมอืม
คนไปห้างสรรพสินค้าแล้วโดนมีดแทงหลัง
อืมอืม
ข่าวคนมากระซวกข่าวเด็กโดนถูกทำร้ายข่าวล่วงละเมิดทางเพศอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ฮะฮะ
มันเป็นเรื่องที่เราชินกันไปแล้วแต่ถามจริงๆว่าเราจะต้องชินกับเรื่องพวกนี้จริงๆหรือเปล่า
โอ้ อืม ไม่ควรเนาะแต่เราเป็นมหานครนะทำยังไงกับความปลอดภัยคุณจิ๊บ
ค่ะ เราแบ่งเรื่องความปลอดภัยเป็นระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว
อือฮึ
นโยบายของจิ๊บเนี่ยจะเป็นนโยบายเล็กๆที่จะประกอบกันให้คนในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่มีทะเบียนบ้าน
อืม
สามารถอยู่ในมหานครกรุงเทพได้อย่างปลอดภัยอย่างเช่นระยะสั้นก็จะเป็นการดูแลเรื่องกล้องวงจรปิด
ฮึ
64,000 ตัวจะต้องใช้ได้จริงและสามารถเรียกดูข้อมูลได้อย่างเรียลไทม์
อ่า อือฮึ
เราจะมีศูนย์ปฏิบัติการนะคะคอย detect หน้าตาของคนร้ายแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาประมวลเพื่อป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายในอนาคต
ฮึฮึฮึ
นะคะ เราจะมี call center และแอปพลิเคชันคอยเป็นศูนย์แจ้งเหตุข่มขู่ทำร้ายร่างกาย 24 ชั่วโมงที่ใช้ได้จริงโดยเฉพาะ
อือฮึ
คือตอนนี้มีอะไรคนก็จะ 191 191 ซึ่ง
ครับ
คุณตำรวจงานเยอะแล้วค่ะ
ฮ่า
เราก็จะแยกตรงนี้ออกมาโดยเฉพาะเป็นเรื่องเหตุด่วนเหตุร้ายข่มขู่ทำร้ายโดยเฉพาะ
อืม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 
ค่ะแล้วก็มีการจัดตั้งอาสาระวังภัยชุมชนเพราะเราเชื่อว่ากล้องวงจรปิดที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนบ้าน
อ่าอืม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 
นะคะค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานธรรมดาค่ะเช่นการแก้ระบบไฟ
อื
การปรับพื้นที่ทางเท้าในที่เสี่ยงพวกนี้เป็นระยะสั้นค่ะ
ม แก้ระบบไฟทำไงฮะ
ค่ะเราไปดูเลยค่ะว่าไฟสาธารณะเนี่ยตรงไหนที่มันมืดบ้าง
อ่า
คุณวัฒนพงษ์เชื่อไหมคะว่าที่ลงพื้นที่เนี่ยอย่างในชุมชนต่างๆมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้ใช้สอยจำนวนมากแล้วสัก
ครับ
6 โมงทุ่มหนึ่งอ่ะมันมืดมากมันน่ากลัวค่ะพอน่ากลัวแล้วเนี่ยเด็กๆก็ไม่ค่อยกล้ามาใช้เป็นพื้นที่เป็นลานอเนกประสงค์ละแต่ถ้าเราจัดให้ตรงนั้นเนี่ย
ฮะ
พื้นที่เรียบทางเท้าเดินสะดวกสบายแล้วไฟส่องสว่างคนในชุมชนสามารถใช้ในการมานั่งเล่นหมากรุกมาเตะบอลเด็กๆมานั่ง
ฮะ อืมอืม อืมอืม
วิ่งไล่จับกันมานั่งคุยกัน
อืม
พื้นที่ตรงนี้สามารถเกิดอะไรขึ้นอีกเยอะแยะมากมายหรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ขายมาขายของในพื้นที่ที่เราทำไว้ให้อะค่ะ
อืมอืม ครับ
แต่พอมันไม่มีไฟแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้อย่างเต็มที่
ฮ่าคุณจิ๊บคุณจิ๊บพอดีเลยนะเมื่อวานเนี้ยก็มีผู้ว่าที่แหมเขาดูเหมือนเขาจะเป็นตัวเก่งนะอะอย่างคุณสกลทีเนี่ยเขาบอกว่าไฟมืดพูดเหมือนคุณจิ๊บเลยแต่เขาบอกเลยว่าจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์ใช้พระอาทิตย์เนี่ยมาส่องสว่างเพิ่มขึ้นคุณจิ๊บมีอะไรสู้กับเขาไหมสู้กับโซลาร์เซลล์ไหม
ค่ะ เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยอันนี้จิ๊บ้เห็นด้วยนะเห็นด้วย
โอ ฮ่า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 
โซลาร์เซลล์ต้องมาระบบไฟต้องมาแต่จริงๆแล้วอ่ะ
โซลาร์เซลล์ต้องมาโอ้ดีแฮะอืมอืมอืม
ที่บอกคุณวัฒนพงษ์อย่างนี้ค่ะนโยบายของทุกท่านเนี่ยเป็นนโยบายที่แต่ละท่านคิดว่าดีแล้วจิ๊บเห็นด้วย
ครับ อ่า อ่า อืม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 
เห็นด้วยทั้งนั้นเลยแต่มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
ใครเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถทำนโยบายให้เป็นรูปธรรมได้มากแค่ไหนต่างหาก
อ่าอ่าเราจะทำยังไงให้เป็นรูปธรรมครับ
คือ skill ของผู้หญิงอ่ะเอาพูดภาษาบ้านๆก็มีความจิกสูงค่ะคุณวัฒนพงศ์
อ่า โอ้ยจริงฮะ
มีการลง
โอ้ยจริงจริงยอมยอมเออเออเออยังไงฮะต่อ
มีลองสังเกตคุณผู้หญิงที่บ้านดูอะค่ะก็จะมีทักษะในการลงรายละเอียดสูงมาก
อ่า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 แม่บ้านแม่บ้านเออฮะ
ซึ่งเป็น ทักษะที่ ผู้นำกทมควรจะมี
อ่าครับครับอืมอืมอืม
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานจุกจิกค่ะคุณวัฒนพงศ์
อ่า ฮะอืม
นโยบายสวยหรูทุกคนจิ๊บไม่เถียงแล้วเรื่องดีด้วยค่ะ
ครับ อืมคุณจิ๊บคือรอบนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าคนสมัครเยอะนะ30คนและทุกคนเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายจริงๆคือสุดท้ายเราต้องเลือกคนเดียวอ่ะหมายถึงคนเดียวได้อ่ะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนว่าเอานโยบายก็คงเอาไปรวมกันได้สำหรับใครชนะก็คงจะโกยมาไว้คุณจิ๊บพร้อมที่จะเข้าไปร่วมทีมหรือเข้าไปแนะนำอะไรกับผู้ว่าที่จะชนะซึ่งยังไม่รู้ใครชนะนะคุณจิ๊บพร้อมไหม
ค่ะ
อืม
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
อืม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 
คือตอนนี้เราตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดในส่วนของเรานะคะ
อืม ฮ่าฮ่า
เราเชื่อมั่นในหลักการและนโยบายที่เรานำเสนอต่อกรุงเทพมหานคร
ครับ
ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ว่ากทมค่ะคุณวัฒนพงศ์
อืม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 
จิ๊บพร้อมที่จะเอานโยบายของจิ๊บไปยื่นให้เขา
อืมอืม
แล้วบอกว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่กลุ่มจิ๊บคิดมาแล้วว่าดีที่สุดต่อคนกทมพี่เอาไปทำได้เลย
ห้าห้า ฮะกลุ่มใส่ใจผมขอถามเติมเลยนะคือไปพร้อมกันกลุ่มใส่ใจนี่จะเป็นยังไงต่อหมายถึงว่าจะพัฒนาเป็นพรรคการเมืองหรือจะไปจอยกับพรรคไหนอ่ะอย่างคุณวินเองก็เป็นหนึ่งคนที่แยกออกมาเป็นคนประสบความสำเร็จเหมือนคุณจิ๊บอย่างเงี้ยเออจะไปรวมอะไรยังไงหรือจะตั้งพรรคเองยังไงอยากรู้ไปด้วยพร้อมกัน
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะคุณวัฒนพงศ์
อือฮึอือฮึ
ตอนนี้เรายังเป็นกลุ่มก่อนที่ไม่สามารถการันตีอนาคตได้เพราะว่าเดี๋ยวพูดไปแล้วมันจะไม่ดี
อืมอืมอืม ยังไม่ใช่อืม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 
ค่ะค่ะค่ะตอนนี้เราตั้งกลุ่มของเราก่อนแล้วเราก็อยากจะให้คนกรุงเทพรวมถึงคนไทยเนี่ยเห็นความตั้งใจของคนรุ่นใหม่ก่อน
อืม
ตอนนี้ปี2565แล้วค่ะเหตุผลหนึ่งที่เขา
อืม ครับ
เลือกจิ๊บลงเพราะว่า2565เนี่ยเราเห็นนักการเมืองรุ่นใหม่เยอะมากค่ะอย่างนายกหญิงของนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็อายุประมาณ 39-40 นายกหญิงของฟินแลนด์ก็อายุประมาณ 47
อืม อ่า ใช่ใช่ อืม ครับ อืม
สสของอเมริกาก็อายุประมาณ30
อืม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 
ถึงเวลาแล้วที่กทมน่าจะมีผู้ว่ากทมหญิงคนแรกใช่ค่ะ
ผู้ว่าหญิง อื มใช่ใช่ใช่คิดเหมือนกันนะแอบเสียดายอยู่ว่าแม่รอบนี้มันสู้กันรุนแรงไปนิดหนึ่งไม่นิดล่ะ
สนุก
สนุกใช่ไหมอ่ะโอเค
สนุก ค่ะสนุกสนุก
ลงพื้นที่แล้วอะไรแล้วเป็นไงมั่ง feedback ที่ได้จากประชาชนเป็นไงมั่งคุณจิ๊บ
Feedback ดีมากโดยเฉพาะกับผู้หญิงค่ะ
อืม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 
ผู้หญิงจะให้ความสนใจเยอะมากแล้วส่งพลังบวกมาให้เราเยอะมากอย่างเมื่อวานเนี่ยจิ๊บมีคุยกับน้องแพรพลอยขวาท่อนสูง
โอ้ อืม
ซึ่งเราคิดกันว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์เพื่อช่วยผู้หญิงชื่อโปรเจกต์ผู้หญิงสู้กลับ
อืม อ่าโอ้อืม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 
แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ได้สู้แบบไร้ทิศทางหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่า
อ่าอ่า
เรามองว่าปัจจุบันนี้อย่างที่บอกค่ะกรุงเทพไม่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงเลย
อืมอืมอืม
มันมีเหตุต่างๆที่เป็นทั้งเหตุอุบัติเหตุเหตุจากความตั้งใจเหตุจากการละล่วงละเมิดทางเพศ
ครับ
เราจะเป็น เหมือนกับ หน่วยงานหรือว่าจุดศูนย์กลางที่จะให้ผู้หญิงที่โดนกระทำพวกเหล่านี้ค่ะ
อืม อืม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 
มารวมตัวกันแล้วดูซิว่าเราจะช่วยได้ยังไงบ้างซึ่งก็มีกระบวนการ
อ่า
ค่ะ
คุณจิ๊บเป็นคนรุ่นใหม่นะเป็นคน Gen Y Gen Y เนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่าง Baby Boomer คือรุ่นใหญ่หรือก่อนขึ้นไปกว่านั้น
ค่ะ
แก่ๆไดโนเสาร์ทั้งหลายกับรุ่นเล็กๆ Gen Z Gen Z เนี่ย Gen Y อยู่ตรงกลางจะเชื่อมไอ้ Generation Gap ทั้งหมดยังไง
ค่ะต้องบอกว่าทุก generation มีข้อแตกต่างของแต่ละ generation
อือฮึ
อย่างจิ๊บเนี่ยตอนเป็นสื่อคุณวาสนพงศ์อาจจะได้เห็นข้อมูลค่ะว่า
อืมอืม
จิ๊บดูเรื่อง
อาวุโส
แพลตฟอร์มอาวุโสโซไซตี้อันนี้เป็นค่วามสนใจส่วนตัว
อืม ใช อืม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 
ค่ะ ค่ะ เราก็เลยมีข้อมูลเยอะมากเกี่ยวกับผู้สูงอายุเพราะจิ๊บเชื่อว่าจุดแข็งอย่างหนึ่งของผู้สูงอายุที่
ครับ
Gen Y อาจจะยังมีน้อยหน่อยนั่นก็คือประสบการณ์ชีวิตและประสบการณ์ในการทำงานต่างๆซึ่งทั้ง
อืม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 
Gen X Gen Z Gen C Gen M สามารถเอาประสบการณ์ของผู้สูงอายุเนี่ยมาประยุกต์ใช้มาปรับใช้ในยุคสมัยปัจจุบันได้
ครับอืม
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราขอเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ในการดูแลคนทุกรุ่นในกรุงเทพมหานคร
อือฮึอืมอืมอืมในขณะเดียวกันคุณจิ๊บถ้าคุณผู้ฟังหรือว่าคุณจิ๊บลงหาเสียงเนี่ยถ้าอยากจะให้กำลังใจคุณจิ๊บแน่นอนว่าโหวตให้คุณจิ๊บแบบเป็นกำลังใจได้อยู่แล้วเดี๋ยวนะคุณจิ๊บเบอร์อะไรนะผมหาเบอร์คุณจิ๊บไม่เจอดูสิเออ
เบอร์ 16จำง่ายๆวันหวยออกค่ะ
16 โอเคโอเควันหวยออกเลือกคุณจิ๊บนะเอาผู้หญิงไปจิก
ค่ะ 16ค่ะ
โอเคทีนี้คำถามคือแน่นอนว่ามันกำลังจะเกิดกระแสการเมืองสองขั้วหรือหลายขั้วอาจจะมาหรือไม่มายังไม่แน่ใจหลายคนอาจจะเลือกคุณจิ๊บเพราะว่าอยากจะให้กำลังใจผู้หญิงรุ่นใหม่หรือหลายคนอาจจะบอกว่าตายแล้วเสียดายคะแนนทิ้งน้ำจะบอกคนเหล่านั้นว่ายังไง
ค่ะ ไม่อยากให้มองว่านี่คือการเล่นการเมืองของขั้วการเมืองถ้าเบื่อคนทะเลาะกันเลือกเบอร์16ค่ะหวยออกแน่นอนค่ะ
อืม <laughs> ถ้าเบื่อคนทะเลาะกันใช่ไหมเออดีนะดีนะมีอะไรที่เรามองจากผู้ว่าทุกคนแล้ว
ค่ะค่ะ
เขามีเราก็มีไอ้ที่เรามีแล้วเขาไม่มีเนี่ยมีอะไรเป็นพิเศษคุณจิ๊บ
เอาพูดภาษาบ้านๆเลยคุณวัฒนพงษ์เอาเราไม่โลกสวยเนาะถ้าพูดกระทบหรืออะไรยังไงก็ขอโทษด้วย
ครับ ไม่เป็นไรอืมอืมอืม
คือที่ผ่านมาหลายสิบปีแล้วอะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ชายแล้วนโยบายของทุกรุ่นทุกสมัยดีมากแต่ว่าเราก็มานั่งอย่างจิ๊บมานั่งศึกษานโยบายทุกสมัยดีมากดีมากดีมากแต่ถามว่ามันทำให้เกิดขึ้นได้จริงและมีประสิทธิภาพกี่เปอร์เซ็นต์นี่มากกว่า
อืมอืม อืม อืม ครับ อ่า อืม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  ครับ ครับ
ทำไมคนกรุงเทพจะต้องบอกว่าอ่ะเลือกตั้งพูดดีๆอีกแล้วเดี๋ยวอีก4 ปีหรือ9 ปีก็วนลูปเป็นเรื่องเดิม
ฮะ
หาเสียงดีๆหลอกให้อยากแล้วจากไปหลอกให้อยากแล้วจากไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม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 
สาเหตุก็คือความไม่ใส่ใจในการดูระบบปฏิบัติการอย่างที่บอกค่ะ
อืม
พูดทำไมต้องเลือกผู้หญิงเพราะผู้หญิงมีทักษะในการจิกในการดูแลรายละเอียดสูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้ว่าเป็นหน้าที่จุกจิกค่ะจริงๆผู้ว่าไม่ได้มีหน้าที่เยอะแค่น้ำต้องไหลไฟไม่ดับขยะไม่ล้นเมืองคนในกทมมีความปลอดภัยแค่นี้เองนอกเหนือจากนั้นเป็นหน้าที่การประสานกับกระทรวงทบวงกรม
อืม อืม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  อืม อืม
ซึ่งก็ต้องมีทักษะในการประสานอีกจะพูดแบบ เกรี้ยวกราดจะพูดแบบเอิ๊กอาร์กอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยอมทำให้อีกเพราะฉะนั้นผู้ว่าต้องมีทักษะในการ
อ่า
ประสานต่างๆเยอะมากและต้องมีหน้าที่ในการจิกงานเพื่อทำให้มันเกิดขึ้นอย่างถ้าที่เป็นผู้ว่าค่ะคุณวัฒนพงศ์
อืม อืม ครับ
สายกทมจิ๊บจับเป็นตั้งกทมเป็นเจ้าภาพเลย
ครับ
แล้วดูว่าสายโทรศัพท์สายไฟที่ไหนที่มันพ่วงที่มันอีลุงตุงนางดังระดับโลกตอนนี้ค่ะ
อ่า อ่า
เราจะแก้ไขยังไง
อืม
ซึ่งมันต้องใช้หลายๆหน่วยงานมากๆในการประสานงานกัน
อืมฮึ ครับ
แต่ถ้าผู้ว่าไม่ใส่ใจผู้ว่าดูแต่นโยบายและดูแต่ข้างบนอย่างเงี้ยนโยบายสวยหรูต่างๆมันไม่มีทางเกิดขึ้นจริงอย่าง
อืม
100% แน่นอนค่ะ
ครับผมอยากได้คนใส่ใจก็เลือกกลุ่มใส่ใจนะคุณศศิกานต์วัฒนจันทร์เบอร์16ขอบคุณมากครับวันนี้โอกาสหน้าคุยกันนะครับคุณศศิกานต์ครับคุณจิ๊บครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ นั่นคือ
สวัสดีค่ะ
ว่าที่ผู้ว่าหญิง